ผมเสีย ดูตรงนี้สิ เกล็ดผมเสียหมดแล้ว เห็นไหมแล้วว่าผมมันเสียหายมาก
นั่นมันไม้กวาด ด็อก หนูอยู่นี่
ขอโทษ ก็เสียจริงๆอ่ะ ผมเหมือนไม้กวาดเลย ไม่สิ จริงๆแล้วแย่กว่าไม้กวาดอีกแย่กว่าไม้กวาดอีก
ทำยังไงดีอะด็อก
เกล็ดผมเสียใช่ไหมล่ะ <laughs> ก็เพราะไม่เติมเคราตินไง
ตัวอะไรอะ มายังไงเนี่ย
อยากรู้จริงอ่ะ อยากรู้เดี๋ยวบอกให้ ฉันก็เป็นเคราตินมาจากขนแกะ
มาจากไหนอ่ะ
มาจากอเมริกา เป็นเคราตินที่มีขนาด 2,500 เดลตัน ซึ่งมีขนาดเล็กมากๆ แต่ทำให้ประสิทธิภาพเนี่ยสูง
ขายเหอะ
แคบิวเซ็ตเคราติน ดูแลครบ จบในเซ็ตด้วย 4 step สระด้วยแคบิวแชมพูเคราติน ที่เข้าแทรกซึมเส้นผมได้ง่าย หมักด้วยแคบิวทรีทเมนต์เคราติน ที่พร้อมซ่อมแซมเส้นผมที่แห้งเสีย ฉีดด้วยแคบิวลิฟออนเคราติน ที่ปกป้องก่อนโดนความร้อนและมลภาวะ ลูบด้วยแคบิวเซรั่มเคราติน ล็อกความชุ่มชื้นให้เงางามตลอดวัน ยืนหนึ่งเคราตินที่แคร์ผม แคบิวเซ็ตเคราติน